เอาละฮะก็ต้องขอกราบสวัสดีลูกเล็กเด็กแดงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายทุกท่านด้วยนะครับพบกับผม ESPADA กับเกม Minecraft อี พี ที่ หก นะครับ จากความเดิมตอนที่แล้วนะฮะท่านผู้ชมผมจะมาสรุปให้ฟังดังนี้เลยนะครับตอนนี้ผมย้อนกลับออกมาจากเหมืองนะท่านผู้ชมนะตอนที่ผมจบคลิปนั้นไปแล้วนะฮะก็คือผมเนี่ยไม่ได้พลาดอะไรไปเลยนะครับโดยเฉพาะ diamond นี้ผมไม่พลาดเลยนะนะครับเพราะว่าในระหว่างทางกลับผมก็สำรวจดูตามผนังแล้วก็ไม่มีนะฮะเดี๋ยวผมจะเก็บเพชรสี่เม็ดนี้ไว้นะครับจริงๆเนี่ยผมอยากได้ตัวโต๊ะ enchant นะท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าเราจะทำโต๊ะ enchant นะฮะเราจำเป็นที่จะต้องมีอีเตอร์เพชรก่อนนั่นเองนะฮะ ผมจะเอาเพชรนะครับสี่เม็ดนี้นะใช้สามเม็ดนะครับในการทำอีเตอร์ขึ้นมาแล้วก็ผมจะเอาอีเตอร์นี้นะครับไปขุดตัวหิน obsidian มามันจะต้องใช้ obsidian ทั้งหมดสี่เม็ดนะครับสี่บล็อกนะท่านผู้ชมในการทำโต๊ะ enchant นะครับแล้วก็ต้องการเพชรสองเม็ดซึ่งถ้าผมเอาเพชรสี่เม็ดนี้ไปทำอีเตอร์นะครับผมจะเหลือเพชรอยู่หนึ่งเม็ดซึ่งแสดงว่าผมเนี่ยขาดอยู่หนึ่งเม็ดนั่นเองนะครับผมก็จะทำโต๊ะ enchant ได้ในคลิปนี้นะฮะท่านผู้ชมผมจะมาเตรียมนะครับสิ่งสิ่งหนึ่งเอาไว้ในอนาคตนะพูดถึงโต๊ะ enchant เมื่อกี้ละนะครับสิ่งสิ่งนั้นก็คือหนังวัวครับนะใช่แล้วผมจะมาทำฟาร์มวัวนะอ่าเดี๋ยวผมจะเอาเพชรสี่เม็ดนะครับมาทำอีเตอร์ไว้เลยนะครับ นี่ ทำเอาเก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ของที่มันเป็นเหล็กเดี๋ยวผมจะใช้อีเตอร์เหล็กให้มันพังก่อนนะถึงจะเอาตัวอีเตอร์เพชรมาใช้นะครับแล้วตอนนี้รู้สึกว่าฟ้ามันจะคลึ้มคลึ้มยังไงไม่รู้นะเอ้ยฟ้ามันจะผ่าบ้านเราหรือเปล่าวะ มีคนคอมเมนต์หลายคนนะครับว่าพี่ไอ้ทองแดงนี้เนี่ยมันสามารถที่จะทำสายล่อฟ้าได้นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้วิธีทำนะ เดี๋ยวผมจะไปหาวิธีทำมา ก่อนละกันนะครับเพราะว่าบางทีแบบเราไม่อยู่บ้านนะเราไม่อยู่บ้านเนี่ยแล้วแบบฝนตกอะไรงี้นะครับบางทีแบบฟ้าผ่าบ้านเราไฟไหม้นะครับกลับมาเหลือแต่ตอแต่โกนะฮะมันจะซวยเอาโอเคตอนนี้ผมคิดว่าผมจะเผาทองแดงสักหน่อยนึงนะครับสักสามอันนะครับเพื่อที่จะมาทำสายล่อฟ้าเอ้ยนี่ไงสายล่อฟ้าจริงด้วยเดี๋ยวเราจะไปหาที่วางกันมาสามารถวางบนหลังคาบ้านได้ไหมถ้าวางบนหลังคาบ้านผมว่าฟ้าผ่าบ้านแน่นอนนะฮะ เอ่อ ผมจะวางสักตรงนี้แล้วกัน นะครับนี่ดูสิว่ามันจะผ่าไหมถ้าแบบเรายืนใกล้แล้วมันผ่าเนี่ยเราเราจะตายไหมอ่ะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะหวังว่าไฟจะไม่ไหม้ต้นไม้แถวนี้นะเดี๋ยวผมจะเอาต้นไม้พวกนี้ออกก่อนละกันนะฮะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะรกอยู่พอสมควรเลย ผมจะเหลือต้นแค่ตรงหน้าบ้านไว้นะครับเพราะว่าต้นไม้พวกนี้เนี่ยผมปลูกมันขึ้นมาทำฟาร์มอยู่แล้ว นะ ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะเอาออกสักหน่อยนึงนะครับบริเวณหน้าบ้านเดี๋ยวผมจะไปหาที่ทำฟาร์มต้นไม้ปลูกดีๆแล้วกันนะฮะ เปิดคลิปมาผมว่าผมจะทำอะไรนะท่านผู้ชมผมจะทำฟาร์มเนื้อวัวใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ผมจะทำฟาร์มวัวเออ ไอเราก็ทำอะไรอยู่เนี่ย โอเคก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่จะทำฟาร์มวัวนะ ผมจะต้องทำ รั้วไม้ขึ้นมาซะก่อนนะครับ เพื่อที่จะมาล้อมรั้ว อ่ากันวัวนะ มันจะต้องใช้ stick อยู่ตรงกลางใช่ไหม stick อยู่ตรงกลางแล้วก็ไม้อยู่ข้างๆแบบนี้อ่า แบ่งๆไปปุ๊บยี่สิบสี่ ปุ๊บ โอเคสามสิบเก้าอัน ลองสามสิบเก้าอันก่อนละกัน โอเคไหนดูซิว่าพื้นที่ตรงไหนมันเหมาะแก่การทำฟาร์มวัว ผมคิดว่าบริเวณตรงนี้ก็น่าสนใจ นะแต่ว่า เอ๊ะเดี๋ยวนะ ผมคิดว่าทำข้างบนนี้น่าจะดีกว่านะท่านผู้ชมเพราะว่ามันต้องใช้ เพราะว่ามันต้องทำอยู่บนที่สูงนะมันถึงจะเข้ากับแผนที่ผมวางเอาไว้ในหัวนะแต่แผนเป็นยังไงเนี่ยผมขออุบไว้ก่อนแล้วกันนะฮะท่านผู้ชมรอชมไปเรื่อยๆแล้วกันนะเดี๋ยวท่านผู้ชมจะรู้เองนะครับผมจะทำฟาร์มซักตรงนี้นะท่านผู้ชมตรงนี้เลย ผมจะต้องแบบว่าตกแต่งหน้างานนิดหน่อยนะฮะเพื่อที่จะให้มันมีพื้นที่นะครับในการทำฟาร์มของเรา ผมจะทำแค่ตรงนี้แหละนะครับ ทางยาวๆตรงนี้เลย โอเค แล้วก็ล้อมรั้วมา ผมจะเว้นตรงนี้ไว้เป็นทางเข้า นะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้มันเป็นทาง เอ่อ เดี๋ยวนะ เราจะลากวัวขึ้นทางไหนดี ทางไหนมีวัว ตรงนี้มีวัว ผมจะลากขึ้นมาฝั่งนี้ เพราะฉะนั้นผมจะเว้นตรงนี้ไว้เป็นทางเข้าก่อนละกัน นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย เราก็จะ ปิดรั้วไว้ให้หมดเลยนะครับ โอเค อ่ะ มีลูกค้ามาคนหนึ่งละ โอเค อ่ะ นี่ไม่ต้องไปลากเลย ไป เข้าไป เข้าไป จะไปไหนเรา เอ้ย อย่าดื้อสิ โอเค อยู่ในนั้นนะ ไม่ต้องออกมา เป็นไงเนี่ย วัวเขามาหาอะไรตัวหนึ่งนะฮะ ยังไม่ต้องทำอะไรเลยนะ โอเค ต่อไปนะครับ ผมจะเอาข้าวจากฟาร์มของตัวเองเนี่ย ไปทำการลากวัวมานะครับ แล้วก็ผสมพันธุ์นะครับ ผสมพันธุ์วัว โอเค มา ผมได้ข้าวมากองหนึ่งนะครับ ก็ได้เยอะอยู่นะ นี่วัวอยู่ตรงนี้พอดีเลย มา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  ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกล มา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  ลงมาลงมา โอเค รออยู่นี่นะ น่าจะมีอีกนะแถวนี้ ยังไงข้างล่างตรงนู้นนะครับ ผมว่าน่าจะเยอะอยู่นะท่านผู้ชม นี่หนึ่งตัว ตรงนี้หนึ่งตัว โอเคผมเห็นตรงนี้สองตัวนะครับ แล้วก็เจอเพื่อนสีนวลเยอะเลยตรงนี้โอ้โหดูดิ สี่ห้าตัวเลยนะครับมีอีกไหมฝั่งนี้โอ้โหมีแต่เพื่อนสีนวลนะ แล้วก็มีหมูตรงนั้นอยู่ฝูงหนึ่ง แล้วก็อันนี้เป็นเหมืองที่เราลงไปเมื่อคลิปที่แล้วนะท่านผู้ชม โอเคน่าจะมีเท่านี้นะเดี๋ยวเราไปขยายพันธุ์กันเพิ่มก็ได้นะ มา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  มีทั้งหมดห้าตัวนะครับตอนนี้ จริงๆผมอยากได้แค่วัวนะแต่ว่าผมกลัวว่ามันจะมีแกะตามมาด้วยดิท่านผู้ชมมันมีแกะตรงนั้นครับตัวหนึ่งกำลังมองผมอยู่เลย แบบจ้องตาเป็นมันเลยตอนนี้ อยู่นั่นแหละไม่ต้องมา โอเค มามีวัวทั้งหมดห้าตัวนะครับตอนนี้ แล้วก็เอารั้วปิดไว้ซะ แบบนี้นะครับอ่า แล้วก็ขยายพันธุ์วัวไว้นะครับแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บให้เขา featuring กัน เฮ้ยไอ้แกะไม่ต้องเสนอหน้ามา ถอยไป โอเคตอนนี้ผมก็ได้ต้อนวัวนะครับทั้งหมดห้าตัว เอ่อน่าจะหมดแล้วไหมในแถวนี้ แถวนี้ไม่น่าจะมีวัวอีกแล้ว เฮ้ยมีแมงมุมด้วยเหรอ เฮ้ยแมงมุมอยู่ไหนวะ ได้ยินเสียงแมงมุมแต่ไม่เห็นตัวแมงมุมนี่มันแบบยังไงอยู่นะเนี่ยผมได้ยินใครมาซูดเส้นมาม่าอยู่แถวนี้อ่ะท่านผู้ชม ผมต้องตามล่าละ นะเพราะว่า ผมได้ยินแต่เสียงแต่ผมไม่เห็นตัวมันเนี่ย มันเป็นอะไรที่ผมเกลียดมากเลย โอเคเดี๋ยวไปนอนก่อนเดี๋ยวมาให้อาหารอีกรอบนึง มาให้อาหารกันต่อนะครับขยายพันธุ์ต่อเลย ทำไมให้ไม่ได้วะเนี่ย เดี๋ยวนะผมเพิ่งนอนตื่นมานี่ทำไมมันให้อาหารไม่ได้ ไอ้วัวเล็กให้ได้ไหม หรือมันต้องรออีกสักระยะหนึ่ง เฮ้ย creeper creeper หลบร่มไม้ อ้าวทำไมยิงธนูไม่ได้ลูกธนูไม่มีเวรกรรมละฮะ ไม่มีลูกธนู เอาละฮะท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมากนะครับเราก็ได้ไปลากวัวมานะครับผมก็สร้างฟาร์มวัวขึ้นมานะครับเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้เหลือแค่รอเนี่ยให้วัวของเราเนี่ยขยายพันธุ์ให้มันได้มากที่สุดนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาทำฟาร์มอัตโนมัตินะฮะส่วนวิธีการทำฟาร์มวัวอัตโนมัติของผมนะท่านผู้ชมนะผมขออุบไว้ก่อนแล้วกันนะฮะถ้าท่านผู้ชมอยากรู้นะครับก็รอติดตามรับชมนะครับในภายภาคหน้าก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะฮะถ้าใครดูแล้วชอบก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับมีอะไรผิดพลาดประการใด นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์หรือให้ข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะฮะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ผม ESPADA ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
一想到你我就恨情不寿，昨夜苦海求。